อ่าเด้อพี่น้องมาเอาบุญข้าวประดับดินนำกันเด้อมาเอาบุญข้าวประดับดินนำชาวบ้านจานตำบลทับใหญ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้า เอาบุญข้าวประดับดินนำกันเด้อพี่น้อง อ่าสิมีทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้เนาะค่ะเนาะ ผลหมากรากไม้มีเบิดซุอย่างซุแนว อันนี้อ่าเพิ่นเอิ้นข้าวเพิ่นเอิ้นบุญข้าวสากน้อยก็แม่นเนาะค่ะ แต่ว่าประเพณีเก่าเนาะค่ะเนาะเป็นเพิ่นเอิ้นว่าข้าวประดับดิน สิมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสิเตรียม เตรียมอ่าเฮ็ดข้าวห่อไปฝังช่วงเวลาตีสี่ มีทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้อง ข้าวปลาอาหาร ผลหมากรากไม้ มีทุกสิ่งทุกอย่างบ้านเราก็พร้อมเพรียงเฮียงหน้า กันมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานดีดีตั่วพี่น้อง อันนี้เป็นฮีตคองประเพณีเก่าค่ะ ฮีตคองประเพณีเก่าเพิ่นได้ อั่น อนุรักษ์ไว้เนาะค่ะเนาะบุญข้าวประดับดินเพิ่นว่า พี่น้องชาวบ้านจานเราก็มาหลายค่ะ วงนี้มีแต่หมอลำเนาะค่ะนี่ หมอลำ
นี่นี่นางเอกหมอลำเนี่ย หมอลำใหญ่
เออหมอลำใหญ่ เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บุญข้าวประดับดิน นี่วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นหันหน้ามาหน่อยวัยรุ่น นั่นวัยรุ่น <laughs> คุ้มโรงเรียน วัยรุ่นคุ้มโรงเรียน
โรงเรียนค่ะ
อ่าพี่น้องเราเพิ่นก็มาอย่างมากหน้าหลายตาตั่วค่ะ <laughs> ประเพณีเก่าเก่าเราเนาะเราอนุรักษ์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือบุญข้าวประดับดินจ้า บุญข้าวประดับดิน มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
ว่าไปหาแฟนเนี่ยก็ได้ บอกเขาเด้อค่ะ
อ่า เอาอธิบายว่าไง
บอกเขาเด้อ
บอกข้าวประดับดิน
บอกเขาประดับดินค่ะ
อ่า
เขาที่ห้องจะต้มเลย
เอาบุญนำกันล่ะพี่น้อง นี่เด้ นี่ไปนั่งกลุ่มนี่นั่งกลุ่มนี่
ฮะ
นั่งกลุ่มนี่
ไม่มีอะไร
เออเดี๋ยวสิมานั่งนำ
เอาเขาจะไปหักหลัง
อ๋อสิไปเขาครัวเออไป อันนี้ เบิ่งติล่ะพี่น้องน้อยๆก็รู้จักมาปอกข้าวประดับดินเบิ่งติล่ะ
บอกว่าแล้วแกเห็น
ปอกเอามือแกะบ่ได้เอาแข้วแหนเพิ่นน่ะว่า นี่อะตอม
เอาต้อมไปสามเม็ดล่ะ
อะตอม อ๋ออะตอมได้สามเม็ดแล้ว เก่งจังเลย ค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นวงเป็นวงเอาข้าวใส่ถาดเนาะพี่น้อง
เอานั่ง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 
เอาข้าวเปลือกใส่ถาดบัดเราก็สิมาแกะแกะ เอาเม็ด
เอามาซอยเบื้องหน้าเนาะ
ข้าว เพื่อว่าเราสิเอาไปอ่า ผสมกับข้าวที่เราสีหรือว่าผสมกับข้าวที่เราห่อข้าวต้มเพิ่นบัดเราก็เอาห่อแล้วเราก็เอาไป ไปฝังเอิ้น ญาติพี่น้องผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วเนาะมากินมาอยาก ค่ะ เอาบุญนำกันค่ะพี่น้อง
อยู่พอยาแก้ว
กลุ่มนี้ กลุ่มนี้มีผู้สาวอยู่สี่คน <laughs> มีผู้เฒ่าอยู่สองคน
พอได้สามเท่าไหร่ละบัด พอได้สามถ้าได้หันหลงหลงสามคือเท่าไหร่บัดนี้
กลุ่มนี้ก็นำด้วยกำนันเนาะค่ะเนาะอ่า <laughs> ค่ะ บุญข้าวประดับดินจ้าเอาบุญนำกันค่ะเอาลูกสาว สวัสดีจ้าลูก ฮะ พูนไปนั่งกลุ่มนั่นลูก นั่งนำแม่พิน ไปไปนั่งกลุ่มใหญ่ อืม ให้ครบอายุ บวกอายุอันแฟนใส่นำ อายุลูกนำอายุลูกนำ ค่ะ เอาบุญนำกันค่ะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ